สิ่งที่คนส่วนมากหลงทางหลังจากเรียนจบ และทำให้มีชะตากรรมคล้ายๆกัน วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น สิ่งที่ต้องทำนั้นไม่ใช่การทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้เงินมานะครับ แต่สิ่งที่คนสำเร็จมีเหมือนเหมือนกัน และถ้าเราอยากเป็นคนสำเร็จเป็นคนเหล่านั้นน่ะ สิ่งที่เราควรต้องทำเป็นอย่างแรกนั่นก็คือ การพัฒนาตัวเองให้มีคุณสมบัติเหมือนคนเหล่านั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวรายได้จะตามมาเอง คนเหล่านี้เขาจะมีวิธีการสร้างความสำเร็จที่ไม่แตกต่างกันมากนัก นั่นก็คือการตั้งเป้าหมาย เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำเพื่อผู้อื่น ตอบโจทย์ปัญหาหรือแก้ไขปัญหาให้กับคนจำนวนมาก และยิ่งได้ให้ยิ่งได้รับ หลังจากนั้นล่ะครับ รายได้ก็จะหลั่งไหลเข้ามา หรือพูดง่ายๆว่า คนที่เขาสำเร็จนั้นจะเลือกทำในแบบที่คนสำเร็จเขาทำกันอยู่แล้ว ความสำเร็จก็จึงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนที่ไม่สำเร็จนั้นก็เลือกทำในสิ่งที่มันไม่สำเร็จอยู่นั่นแหละ แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าคนสำเร็จนั้นน่ะเขาทำอย่างไร ไม่เคยคิดจะไปถามเขาว่าเขานั้นทำได้อย่างไร ก็เลยไม่สำเร็จอยู่แบบนั้น ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าทุกความสำเร็จทิ้งร่องรอยไว้ให้เดินตามเสมอ แต่เราเลือกที่จะแกะรอยเพื่อเดินตามมันหรือเปล่า วันนี้เราลองถามเขาดูสิครับ ว่าเขาทำอะไร เขาทำได้อย่างไร ดีกว่าใช้ชีวิตคิดไปเองหรือคิดเออเองอยู่คนเดียว ชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวพอที่จะต้องมาลองผิดลองถูกตลอดไปใช่ไหมครับ หลายคนก็เข้าใจผิดว่ามุ่งไปยังวิธีไหนก็ได้ที่ทำให้ได้เงินเยอะนั่นแหละเป็นวิธีที่ดีที่สุด โดยที่สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกอย่างที่ผมบอกไปคือการพัฒนาตัวเองให้ได้ซะก่อน ชีวิตนี่เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะครับ ยิ่งเดินไปคนเดียว ยิ่งหลงทาง ลองดูสิครับว่าสมัยก่อนเป็นยังไง ตอนเด็กๆเรายังมีคุณพ่อคุณแม่เคยเดินข้างๆเราเคยสั่งสอนเรา โตขึ้นมาก็มีครูบาอาจารย์มาคอยช่วยอบรมบ่มวิชาสั่งสอนเรา ชี้ช่องทางชี้แนวทางในการประสบความสำเร็จให้กับเรา แต่พอเราเรียนจบมาเท่านั้นแหละครับ กลับคิดว่าเนี่ยฉันโตแล้วนะ นี่คือชีวิตของฉัน ทางของฉัน ชีวิตของฉัน ฉันจะลิขิตมันเอง เราทำให้ยังไงครับ สุดท้ายคนส่วนมากก็หลงทางกันไปตามระเบียบ พอเรียนจบออกมาก็ต้องทำงานหาเงิน เลือกงานที่ดูดี เลือกงานที่ทำแล้วมีเงินเยอะๆ เลือกงานที่ทำแล้วสบาย ด้วยแนวคิดที่ว่าก็ทำทำไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ได้เงินเยอะขึ้นมาเอง เดี๋ยวเราทำดีมันก็เงินเพิ่มขึ้นมาเอง ลองดูรุ่นพี่คนนั้นสิ เขาก็ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันกับเราเหมือนกัน ปัจจุบันเขาก็มีบ้าน มีรถเหมือนกันทุกคนเลย ฉะนั้นเราก็ก้มหน้าก้มตาทำไปก็เดี๋ยวก็เหมือนกับเขาเองนั่นแหละ แต่ดันลืมไปถามเขาว่า เอ๊ะ พี่ครับ พี่ต้องผ่อนรถเดือนเท่าไหร่ บ้านพี่ต้องผ่อนอีกนานแค่ไหนอีกกี่ปีอะครับ แล้วปัจจุบันเนี้ยเงินของพี่นะครับ เงินเดือนของพี่เนี้ย หลังจากที่จ่ายเงินค่าบ้านค่ารถแล้ว แต่ละเดือนเหลือใช้เท่าไหร่ครับ เราก็ไม่เคยไปถามเขาใช่ไหมครับ เราก็เดินตามเขาไปเรื่อยๆ รู้ตัวขึ้นมาอีกทีก็กลับตัวไม่ทันแล้วครับ เพราะหนี้สินก็เยอะเหลือเกิน แล้วก็เดินทางกลับบ้านด้วยสภาพกึ่งเป็นซอมบี้ ดูละครสักนิด จิบน้ำสักหน่อย แล้วก็เข้านอนแต่หัวค่ำ แล้วก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุกที่บอกเราว่าตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ออกไปทำงานหาเงินมาใช้หนี้ได้แล้ว แล้วสักวันหนึ่งนะครับ คุณอยากจะมานั่งถามตัวเองเลยว่า นี่เหรอวะ ชีวิตของฉัน ทางของฉันที่ฉันเลือกเดินมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ มันใช่เหรอ ผมเชื่อว่าไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เรานั้นต้องมีครูที่คอยแนะแนวทางให้เราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นคนที่สำเร็จแล้วหลายๆคน หนังสือดีๆหลายๆเล่ม สัมมนาดีๆหลายๆคอร์สครับ เพียงแต่วันนี้ครับ เราต้องลดอีโก้ของตัวเราลงว่าเนี่ยกูเก่งนะ กูเจ๋งกูแน่ ไม่จำเป็นต้องฟังใคร ไม่ต้องมาบอก ไม่ต้องมาสอน เรื่องแค่นี้คิดเองได้ ผมอยากจะบอกงี้ครับ จงอย่ากลัวโง่ที่จะถามให้ตัวเองฉลาดขึ้น แต่จงกลัวล่มจมไปพร้อมกับความหยิ่งยโสในตัวเอง ทุกคนเกิดมาย่อมมีครู คนสำเร็จก็เช่นกันครับ คนสำเร็จทุกคนมีครูเพื่อให้ได้เรียนรู้ สอบถาม ไต่ถาม และลงมือทำ จากนั้นก็เลียนแบบวิธีคิดของคนสำเร็จเหล่านั้น แล้วนำมาปรับใช้นั่นเองครับ และถ้าคุณทำอย่างนี้นะครับ อีกไม่นานเงินในบัญชีของคุณจะเพิ่มพูนขึ้นจนคุณคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ